สวัสดีครับ วันนี้ก็เปิดกันด้วยภาพบรรยากาศของธรรมชาติสวยๆนะครับ เนื่องจากวันนี้เราก็กำลังจะเดินทางไปที่บ้านไร่ปากท่อนะครับ วันนี้มี meeting ประจำสนามโพธาราม RC นะครับประจำปีนี้ไฮไลท์ของวันนี้นะครับ นอกจากจะเป็นภาพบรรยากาศความสนุกสนานของการพบปะสังสรรค์นะครับ ก็น่าจะเป็นการที่วันนี้เราจะเอาเครื่องบินไปบินกันบนภูเขานะครับ เอา engineer
อย่าเอาหัวใจ อย่าเอาความรัก ไปให้กับคนที่ไม่มีหัวใจ
ไงครับเนี่ย
ทีแรก
ดูทางเข้าเครื่องบินถ้าไม่งั้นหลงจริงๆจะเลยไปดูแล้ว
เราขอสัมภาษณ์นิดนึง คือออกจากบ้านมาตั้งแต่8 โมง นี่สิบิน Where your plane?
นะครับปีนี้ จัดมาร่วม10 ปีแล้วนะครับสมาชิกก็หายไปบ้างนะครับแล้วก็ยัง มีชีวิตอยู่บ้างนะครับสำหรับท่านที่เดินทางมาปีนี้นะครับถือว่าท่านนั้นมีโอกาสได้ไปต่อในซีซั่นหน้าครับท่านใดที่ไม่ได้มาก็คงจะต้องให้ทางแอดมินออสเรานะครับได้ทำการ เขี่ยซะ <laughs> สั่งการโดยประธานจิ๊บครับ <laughs> เมื่อกี้
ไปออยเดี๋ยวออยดูสายหน่อย
คนนี้คืออสูรมารชมพูนะครับแนะนำให้สมาชิกใหม่เรารู้จักนะครับ
ไม่มีใครแทนคุณได้
เพราะว่ามา ซากุระที่ไปก็มาด้วยความเต็มใจเอาความรักมาให้ขวัญใจด้วยความหวังดีบ้านน้องอยู่ฝั่งทางโน้นบ้านพี่
อันนี้เย็บแบบบ้านๆนะ
อีกทีมึงมาทำไมเนี่ย จักรยานพัดผ่านลมหนาว สาวก็ที่บ่าวคุณ ลมเพื่อ
กลับมาแล้วเนี่ย
ไม่เอาดิ ผมอยากจับให้พี่กบอ่ะ
ให้ผมไม่มีของขวัญมา
ไม่
จับทุกคนครับจับทุกคน
ให้จับเองใช่ไหม
จับเองครับคุณ
เดี๋ยว
ท่านเจ้าของสถานที่
อันนี้เหรอ
รับแทนฮอน โอ้ของชอบฮอนเลย
โอ้เครื่องบินไปหมดแล้วอ่ะ
ของชอบฮอนเลย
อะไร
เบอร์ 4เบอร์ 5เดี๋ยวจิ๊บมอบ เบอร์ 8ครับเบอร์ 8ด้วย
โอ้ยหัวกันไม่เอา
เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น
จะพูดออกมา
ในว่าจะไม่หลอกกันใน ว่าเธอจะมีฉันใน ว่าเธอจะเป็น เหมือนกัน
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับสำหรับ การจากไปของอสูรนี้ ก็ สร้างความเศร้าโศกเสียใจกับผู้เป็นที่รัก ที่เคารพ โดยเฉพาะการจากไปของ ที่ ได้มาร่วมในงาน Meeting ในปีนี้ ท่านก็เพิ่งจะออกจาก
โอ้เห็นก็อยู่
โรงกะหรี่ มาได้ไม่นาน
ปล่อยตัวออกมา
กระดกเบียร์ได้3 แก้ว ท่านก็จากพวกเราไปแล้ว
เห็นกันอยู่ลัดลัด
โธ่ ไม่น่าเลยอสูร อสูรไม่น่าเลย ทำไมต้องทิ้งพวกเราไปเร็วขนาดนี้
ไปถ่ายไม่มีส่องดูศพ
แค่3 แก้วเอง
จบไปแล้วครับกับการ Meeting ประจำปีนี้นะครับเราก็ทยอยเดินทางกลับบ้านกันแล้วนะครับ พบกันใหม่ก็ปีหน้านะครับสวัสดีครับ